คือม็อบจุดติดแล้ว
ครับ
ทั้งเพื่อไทยทั้งประชาชนนี้หวาดผวาไปตามๆกันแล้วนะว่าเอ๊ะยังไงเพราะเดิมบอกว่ามันอาจจะเป็นเป็นลักษณะที่แบบจุดติดแล้วเดี๋ยวมันจะฟลอปไหมจุดติดจริงเหรอแต่ดูอาการตอนนี้น่าจะจุดจิกจุดติดจริงๆนะแล้วก็
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ ครับ
ถ้าเห็นอากัปกิริยาของสองพรรคแดงส้มเนี่ยชัดเจนว่ากลัว
อืม
เขาคงไม่นึกว่ามวลชนที่จะออกมาเมื่อวันเสาร์มันจะอุ่นหนาฝาคั่งซะขนาดนี้
โอ้โฮ ครับ
ประเมินตัวเลขแบบไม่ไม่ไม่เกรงใจเอากลางๆเนี่ยยังไงก็แสนอัพ
อืออืม
ดูทรงแล้วเนี่ยยังไงผมยืนยันว่าแสนอัพ
ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้มันก็เลยทำให้เกิดอาการผวากันไปหมดนะฮะว่าอุ้ยถ้าถ้าไม่ดีแล้วก็เลยปฏิบัติการกล่าวหาเลยว่า
อือฮึ
จับมือต้านรัฐประหารเพราะหาว่าทางกลุ่มนี้พยายามจะนำไปสู่การรัฐประหารทั้งที่ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยแบบใจเป็นธรรมเนี่ยนะก็ไม่ได้อยากให้มีรัฐประหารเลย
อืม คือเขาออกมาปฏิเสธกันหมดแล้วพี่โก้นะฮะ
อ่าอ่า
คุณสนธิก็ออกมาขยายความในสิ่งที่ได้มีการสื่อสาร
อ่า
เอาไว้แล้วก็ถูกหยิบเอาเฉพาะบางคำพูดนั้นเนี่ยมาเป็นประเด็นกลบทุกเรื่อง
อืมอืม
นะฮะ กลบแม้กระทั่งคนที่เขาตั้งใจเดินทางมาเพื่อที่จะแสดงพลังทั้งๆที่สาระของเรื่องนี้เขาก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งต้องลาออก
อืม
พรรคร่วมต้องถอนตัวและมาวันนี้เพื่อมีจุดยืนอันเดียวกันคือปกป้องอธิปไตยปกป้องเอกราชปกป้องแผ่นดินกันตรงนั้นน่ะไม่ไม่ได้มีเรื่องของการจะเปลี่ยนแปลงการเมืองโดยวิธีพิเศษคุณสนธิชี้แจงเมื่อวานผมเห็นตั้มพิชิตชัยมงคลเนี่ยนะฮะตอนแรกนัดบ่ายสองนู่นกว่าจะแถลงได้อาจจะฝนตกหรือยังไงไม่รู้เนี่ยก็ยืนยันชัดเจนอีกเหมือนกันจตุพรพรหมพันธ์ที่พูดปิดเวทีในรายการคืนนั้นเนี่ยก็ออกมาสื่อสารเพิ่มเติมอีกรัฐบาลก็ไม่เอาพวกเรากลุ่มรวมพลังแผ่นดินก็ไม่เอารัฐประหารแล้วใครใครเอารัฐประหารกันก็ชี้ไปที่ในคอรอมอเลย
อืม อืม อืม
ในคอรมอและที่ปรึกษาของนายกนั่นไงซึ่งเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ตั้งแต่ยี่สิบสองสิงหาคมหกหกและเอาอ่าเขาเรียกว่าแหมคือภาษาของคุณตู่เนี่ยก็จะต้องหนักสักหน่อยเอาแต่ลอยหน้าลอยตาพูดไม่เอารัฐประหารแล้วไอ้ไอ้คนมีทุลงทุเรศสารพัดอย่างเลยนะเอาว่าทุกคนออกมาชี้แจงหมดแล้วพี่โก้และจะยังมาพูดถึงวันนี้เห็นปชนออกหนังสือเวียนอีกฉบับหนึ่ง
ครับ อืม
ไปกันใหญ่
อืม
คือเหมือนกับไปจับเอาประเด็นซึ่งนะฮะมันเป็นบาง ข้อความเท่านั้นน่ะมาขับเน้นน่ะ
คือจริงๆอ่ะเหมือนเหมือนเอ่อเอาเอาแบบแฟร์ๆก็คือว่าคุณสนธิเนี่ยแกประชด
อืม
เพราะว่าถ้าเอาเนื้อความที่แกพูดเนี่ยแกบอกระบบการเมืองที่เอื้อประโยชน์อำนวยให้คนรวยให้คนมีเส้นสายรวยเอารวยเอาบนความพินาศของประชาชนไม่ได้ยุให้เกิดการรัฐประหารเพราะทหารจะรัฐประหารก็ไม่ได้บอกว่าจะทำเมื่อไหร่เขาก็ทำเพราะฉะนั้นถ้าเหตุเห็นว่าถ้าเหตุวิกฤตการเมืองเกิดขึ้นจริงๆแก้ไม่ได้เขาจะทำมันก็เรื่องของเขา
อืม
แต่ขออย่างเดียวสาธุว่าอย่าเอาพลเอกมาบริหารชาติบ้านเมืองอีกขอให้ประชาชนเข้ามีเข้าไปมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาประเทศชาติ
อืม ครับ
นะคือเขาบอกว่าถ้าทหารเกิดอยู่ๆมันเกิดจะปวถ้าบ้านเมืองไปไม่ไหวจริงๆก็ไม่รู้ทำไงแต่ขอว่าอย่าเอาพลเอกมาอีกเลยให้ประชาชนก็ไปมีส่วนร่วม
อืม อื ม ครับ
นะฮะ
วันนี้คือประโยคใหญ่
อ่า
นะแต่ก็ถูกจับเอาเรื่องนั้นว่าอ้าวเนี่ยมาเลยใช่เลย
แล้วถ้าถ้าเราดูไล่เรียงคีย์แมนที่ขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้รัฐประหารสักคน
ครับ
ขนาด ความจริงเขาขมวดไปเรื่อยๆด้วยซ้ำว่าความจริงนายกลาออกก็อาจจะไม่ได้เป็นหนทางนะยุบสภาเราก็อาจจะได้การเมืองแบบเดิมกลับมาอีกมันก็จะวนลูปเพราะนั้นทางเดียวที่ควรจะทำก็คือมันต้องการเรียกว่าอะไรปฏิวัติโครงสร้างการเมืองของไทยแต่ไม่ได้หมายความว่าปฏิวัติโดยให้ทหารเข้ามา
อืม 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 ครับ
แต่เหมือนปฏิวัติระบบการเมืองเราว่าทำยังไงเราจะไม่กลับมาวนลูปอีก
อืม ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เลยเริ่มมีแนวคิดซึ่งซึ่งทางอาจารย์เจตก็มาพูดตอนท้ายทำนองเหมือนกับว่ามันต้องมาออกแบบกันใหม่ว่าเราจะเราจะหลุดพ้นจากไอ้วงจรอุบาทแบบนี้ได้ยังไง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่มันก็ยังถ้าพูดตรงๆมันก็ติดตันมาสมควรนะนะไม่งั้นก็ต้องไปมาตราห้าไปอะไรน่ะอืมซึ่ง
โอ้โห คือเอาเอาให้มันเป็นไปตามครรลองที่มีอยู่นี่แหละนะสุดท้ายเนี่ยถ้าในซีกของเพื่อไทยไม่ประสงค์ที่จะให้มันไปไกลถึงยุบสภาเพราะคืนยุบสภาวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นั้นเนี่ยเรตติ้งที่ออกมาผลสำรวจก็
ฮะ
ประจักษ์ชัดอยู่แล้วว่าชะตากรรมของตัวเองจะเป็นอย่างไรเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพียงการซื้อเวลาพี่โก้
อืม
ซื้อเวลาให้มันทอดยาวออกไปอีกสักหน่อยเหมือนกับที่คุณวิสุทธิ์ชัยณรุณก็ดีคุณภูมิธรรมก็ดีที่พูดวันนี้เมื่อวานนี้ตรงกันอันหนึ่งก็คือผลสำรวจก็คือผลสำรวจในช่วงจังหวะเวลานั้นคุณวิสุทธิ์ชัยณรุณก็บอก
อันนั้นมันต้องปลอบใจตัวเองเข้าใจได้
นะ ไม่ ไม่ใช่จะเลือกตั้งวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ซะเมื่อไหร่นะก็ยังคิดว่าถ้ามีเวลาต่อลมหายใจไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็สามารถที่จะเรียกคะแนนนิยมกลับคืนมาได้ดังนั้นโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยณเวลานี้ก็คือรักษาคุณอุ๊งอิ๊งเอาไว้นะแต่บ้านเมืองจะเป็นยังไงไม่รู้เพราะเป้าใหญ่ก็คือต้องให้คุณอุ๊งอิ๊งอยู่แล้วก็ปรับครม.แต่ถ้าเก้าไม่ได้สิบไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมสละคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็มีไพ่อีกใบหนึ่งของตัวเองก็คือคุณชัยเกษมซึ่งคุณชัยเกษมตรงนี้นั้นเนี่ยนะถ้าฟังมาจากตรงนั้นตรงนี้ก็ดูเหมือนท่านก็นะฮะยังที่จะมาทำหน้าที่ได้อยู่แต่การที่จะนำพาบ้านเมืองในสถานการณ์แบบนี้นั้นเนี่ยคงจะเป็น
ครับครับ
เป็นเหมือนมาเป็นนายกในเชิงสัญลักษณ์นะฮะเพราะไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนอะไรได้เพราะคนรอบตัวท่านก็อาจจะทราบเป็นอย่างดี
อืมใช่ใช่ มันก็จะอาการก็จะไม่ต่างกับคุณเศรษฐาใช่ไหมก็คือเข้ามาก็ขยับอะไรไม่ค่อยได้หรอกมันก็จะมีใคร
อาจจะมีคนขยับแทน
อืม อ่า
นะฮะซึ่งคุณเศรษฐาอาจจะพร้อมทุกอย่างนะนะฮะร่างกายความคิดสมองทุกอย่างแต่ไม่แน่ใจว่าคุณชัยเกษมจะมีครบเหมือนกับที่คุณเศรษฐามีหรือเปล่าแต่
อ่า แต่จริงๆเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยคุณคิดให้ดีว่าคุณคุณให้นายกอุ๊งอิ๊งอยู่ต่อไปเนี่ยคุณก็ไม่มีทางสร้างเรตติ้งกลับขึ้นมาได้หรอกเพราะตราบใดที่นายกอิ๊งยังนั่งอยู่เนี่ยปัญหาของกัมพูชาไม่มีทางแก้ได้
อ่า อืม
แล้วแก้ได้ก็แก้ด้วยความระแวง แล้วผมไม่เชื่อว่าจะแก้ได้เพราะว่า
ครับ
ก็กลัวโดนบลัฟตลอดเวลา
ผมไม่รู้ยังมีอะไรของอีก
คือจะไปเออใช่จะไปเอาทำอะไรรุนแรงก็กลัวทางนั้นแบล็กเมย์
อืม ครับ
ก็ก็ทำอะไรไม่ได้หรือถ้าจะทำอะไรลงไป ในลักษณะโอนอ่อนให้กัมพูชาก็จะถูกมองว่า
อืม
เฮ้ย something wrong
ครับ
เพราะฉะนั้น มันมันถูกระแวงอ่ะคุณคือ trust มันไม่เหลือแล้วไง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาคนอื่นมาแทนมันอาจจะยังดีสักกว่าถูกไหม
ครับ ม็อบจุดติดเพื่อไทยปชนดิ้นพล่านเนี่ย เที่ยวนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประหลาดอีกประหลาดหนึ่งหนึ่งพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยอยู่คนละซีกกันนะคนหนึ่งเป็นรัฐบาลอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายค้านนะฮะธรรมชาติของการเมืองไทยที่ผ่านมานั้นเนี่ยฝ่ายค้านกับมวลชนองค์กรภาคประชาชนที่ขับเคลื่อนเนี่ยก็จะไปในทิศทางเดียวกัน
อ่า อ่า
แต่วันนี้กลับกลายเป็นว่าคนที่ยืนอยู่ในซีกฝ่ายค้านกับภาคประชาชนกับมวลชนนั้นเนี่ยเดินคนละทาง เดินคนละทางไม่พอพรรค
กลัวซะอีก
พรรคประชาชนกลัวประชาชน
เออ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประชาชนประเทศไหนที่กลัวประชาชน
อ่า
นะพอกลัวประชาชนเสร็จปุ๊บพรรคประชาชน People Party เนี่ยยังพยายามดึงตัวเองออกไปจากประชาชน
อืม
แต่ยังใช้ชื่อพรรคประชาชนในขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์แนบแน่นใกล้ชิดอยู่กับในซีกของรัฐบาลที่ตัวเองจะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบแต่อีกฝั่งหนึ่งพอเห็น อาการเก้ๆกังๆอย่างนี้ของพรรคประชาชนเนี่ยผมเห็นดร.ชัยยันชัยพรเนี่ยบอกเอ๊ะอย่างนี้มันทำให้คนเขาก็ยังคิดอยู่นะว่าคุณยังแอบคบหากันอยู่ตลอด
อืม
มีใจให้กันอยู่ตลอดเพราะนั้นนี่คือการเมืองไทยในชั่วโมงนี้ที่ทางออกของประเทศจริงๆเนี่ยมีทางออกที่ดีที่สุดแต่บังเอิญว่ามันเป็นทางออกที่ไม่ใช่ดีที่สุดของพรรคการเมืองที่ถืออำนาจอยู่